คุณรู้หรือไม่ครับแมลงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีลักษณะเฉพาะยังไง แล้วแมลงกับแมงเนี่ยมันต่างกันตรงไหน สิ่งมีชีวิตแบบไหนเป็นแมลงและสิ่งมีชีวิตแบบไหนไม่ใช่แมลง หลายคนที่ผมเจอมานะครับชอบมีความสับสนระหว่างแมลงกับแมงนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยบางคนยังคิดว่า แมลงกับแมงเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกัน สำหรับใครที่อยากไขข้อสงสัยและอยากหาคำตอบกับสิ่งเหล่านี้ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับไปดูกันเลยไป
君の隣で戦うたび生まれ変わる。目に見える。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bugs-จานะครับส่วนผมจ่าไฟฟรีนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็เป็นช่องที่สองของผมแล้วนะฮะช่องหลักของผมเนี่ยก็คือ Find Phi เนาะ โดยทำเกี่ยวกับพวกการ์ตูนฮีโร่ญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับส่วนช่องนี้เนี่ยผมจะทำเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องแมลงนะครับซึ่งเป็นการให้ความรู้แนวบันเทิงเนาะไม่เน้นความซีเรียสเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมเนื้อหากันเลยครับ ไป เรามาดูลักษณะเฉพาะของพวกแมลงกันนะครับ แมลงเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ใน superclass Hexapoda โดยคำว่า Hexa เนี่ยนะครับหมายถึง หก ส่วนคำว่า Poda เนี่ยนะครับ หมายถึงกิ่ง หรือระยาง ของสัตว์จำพวกแมลงนะครับ ส่วนคลาสที่พวกแมลงอาศัยอยู่เนี่ยก็คือคลาส Insecta นะครับ ลักษณะเฉพาะของสัตว์พวกแมลงเนี่ยก็จะมี หนึ่ง ลำตัวแบ่งได้เป็นสามส่วนนะครับนั่นก็คือ หัวอก และก็ท้อง สอง มีหนวดนะครับอยู่หนึ่งคู่ สามอวัยวะส่วนปากเนี่ยประกอบด้วย ริมฝีปากบน กราม ฟันลิ้นริมฝีปากล่าง สี่ ตัวเต็มวัยเนี่ยมีขาสามคู่หรือมีหกขานั่นเองนะครับ ห้ามีปีก หนึ่งถึงสอง คู่ หก มีรูเพศหนึ่งรูอยู่ที่ท้ายของส่วนท้อง เจ็ด สัตว์จำพวกแมลงเนี่ยจะหายใจโดยการใช้ท่อลมเป็นหลักนะครับ แปด ตาของแมลงเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองชนิด หนึ่ง ก็คือตารวม หรือที่เราเรียกว่า compound eye สอง ตาเดี่ยวหรือที่เราเรียกกันว่า single eye ตัวอย่างของสัตว์จำพวกแมลงนะครับก็จะมี มด แมลงสาบ ปวก ด้วงหิ่งห้อยตั๊กแตนมวนผึ้งต่อผีเสื้อ อ๋อเต็มหน้าจอไปหมดเลย เฮ้ยเอาออก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เอาไว้ผมจะพูดถึงในตอนต่อๆไปก็แล้วกันเนาะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับสัตว์ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันมีองค์ประกอบทั้งหมดแปดอย่างตามที่ผมพูดไปเลยนะครับซึ่งองค์ประกอบแปดอย่างนั้นนะก็คือลักษณะเฉพาะของแมลงนั่นเอง ต่อมาเราไปดูลักษณะเฉพาะของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแมงกันนะครับ สิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าแมงเนี่ยจัดอยู่ในคลาส Arachnida นะครับ โดยสัตว์ที่อยู่ในคลาสนี้เนี่ยจะมีลักษณะเด่นก็คือ หนึ่ง มีขา อยู่ทั้งหมดแปดขา หรือ มีขาสี่คู่ สอง ลักษณะลำตัวของสัตว์ในคลาสนี้เนี่ย ก็จะแตกต่างจากพวกแมลงนะครับ ก็คือไอ้พวกสัตว์ประเภทแมงเนี่ย ลำตัวมันจะไม่ได้แบ่งเป็นสามส่วน เหมือนแมลง นะครับ คือส่วนหัวกับส่วนอกเนี่ยมันจะ รวมเข้าด้วยกันนะครับ และส่วนท้องเนี่ยก็จะถูกแยกออกมาต่างหากนะครับสรุปเลยก็คือไอ้แมงเนี่ยนะครับ ลำตัวมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนั่นเอง สาม สัตว์จำพวกแมงเนี่ยจะมีอวัยวะพิเศษอยู่หนึ่งคู่นะครับโดยอวัยวะพิเศษนี้เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับก้ามปูอ่าขึ้นรูปไป ในแมงบางตัวเนี่ยนะครับอวัยวะพิเศษนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับระยางยาวๆหรือเหมือนกับขาคู่ที่ห้าของมันโดยอวัยวะพิเศษนี้เนี่ยจะถูกนำมาใช้ในการจับเหยื่อของมันนั่นเองนะครับ สี่ สัตว์จำพวกแมงจะมีตาอยู่สองประเภทได้แก่ หนึ่ง Direct Eye ทำหน้าที่รับแสง และ สอง Indirect Eyes ทำหน้าที่สะท้อนแสง ห้า สิ่งมีชีวิตจำพวกแมง ไม่ได้ใช้เพียงแค่ท่อลมในการหายใจอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีอวัยวะเสริมเข้ามา ใช้ในการหายใจด้วยนะครับเช่นในแมงมุมนะครับ แมงมุมเนี่ยจะใช้แผงปอดหรือที่เราเรียกกันว่า บุกลังนะครับในการหายใจ สิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มของแมงเนี่ยก็ได้แก่พวก แมงป่องนะครับแมงป่องแส้ แมงป่องลมเห็บ แมงป่องเทียมแมงมุมไลเป็นต้นนะครับโอ้โหแต่ละตัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยเอาออกไป แล้วผมก็ขอแถมให้อีกสักนิดนึงนะครับคือบางคนเนี่ยผมเห็นว่าชอบบอกว่าพวกตะขาบกับกิ้งกือเนี่ยเป็นแมลงอีกชนิดหนึ่ง จริงๆมันไม่ใช่นะครับกิ้งกือกับตะขาบเนี่ยมันอยู่อีกคลาสหนึ่งนะครับ โดยตะขาบเนี่ยอยู่ในคลาส Chilopoda ส่วนกิ้งกือเนี่ยอยู่ในคลาส Diplopoda นั่นเอง โดยสัตว์จำพวกตะขาบกับกิ้งกือเนี่ยนะครับจัดเป็นบรรพบุรุษของแมลงนะครับ แต่ไม่ใช่สัตว์จำพวกแมลงนะ โอเคตรงส่วนนี้ก็ ช่วยทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเห็นความแตกต่างระหว่างแมลงกับแมงหรือยังครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยรู้สึกโอเคหรือไม่โอเคเข้าใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนตอนต่อไปนั้นจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม จาไฟพิขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี แรกเอาเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ
昨日より早く走るのが条件。自分。